วิธีรักษาที่ดีที่สุดสำหรับโรคผมบางจากฮอร์โมนและพันธุกรรม ในปัจจุบันการรักษาโรคนี้มีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะครับ ได้แก่การรับประทานยา
Okay.
การผ่าตัดปลูกผม การฉายแสงเลเซอร์สีแดง Red Light Therapy หรือ Low Level Laser Therapy การฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้น หรือ PRP ตลอดจนการใช้สเต็มเซลล์ ปัจจุบันยาที่ได้รับ FDA approve ให้ใช้สำหรับรักษาโรคนี้มีอยู่ด้วยกัน 2 ตัว นั่นคือ Finasteride ในขนาด 1 มิลลิกรัม ทานวันละ 1 ครั้ง กับ Topical Minoxidil 5% และ 2% สำหรับทาเฉพาะที่นะครับ 5% สำหรับผู้ชายและ 2% สำหรับผู้หญิง แต่อย่างไรก็ตามในการรักษาโรคนี้ไม่มีวิธีการรักษาใดเพียงวิธีเดียวที่ดีที่สุดจำเป็นต้องอาศัยการผสมผสานในการรักษาหลายทางร่วมกัน เพื่อให้ได้ผลการรักษาที่ออกมาดีที่สุดสำหรับคนไข้แต่ละคนครับ ซึ่งทั้งนี้การรักษาสำหรับคนไข้แต่ละราย ก็อาจจะได้ผลที่ออกมาดีไม่เท่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในของคนไข้แต่ละคนด้วยครับ หมอหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ